สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ฟังธรรมะดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมว่าในชีวิตนี้ ยิ่งเราพยายามควบคุมทุกสิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งไขว่คว้าหรือยึดติดมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งทุกข์และเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเราลองหยุดนิ่ง หย่อนแรงลงสักนิดนึง และปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติ เราอาจค้นพบความสงบและความเรียบง่ายที่แท้จริงได้ วันนี้ผมขอชวนทุกท่านมาสัมผัสกับปัญญาแห่งเต๋าหรือวิถีแห่งเต๋าที่ไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางของความสงบและปัญญา แต่ยังเป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราปรับตัวเข้าถึงสัจธรรมของชีวิต และอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างเบาสบาย ลองปล่อยวางความคิดที่ยุ่งเหยิง และเปิดใจรับฟังไปพร้อมกันนะครับ วิถีแห่งเต๋าคือแนวทางที่สอนให้มนุษย์ดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืนไปกับธรรมชาติ โดยไม่ฝืน ไม่เร่ง ไม่ยึดติด การเข้าใจ และนำหลักคำสอนของเต๋ามาใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราพบกับความสงบ ความสมดุล และความสุขที่แท้จริง ต่อไปนี้คือข้อคิดสำคัญจากวิถีแห่งเต๋าที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ 1. ปล่อยวางและไหลไปตามธรรมชาติ ในแนวคิดของเต๋า เราจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่สงบสุขและสมดุลนั้นเกิดจากการปล่อยวางและไหลไปตามธรรมชาติ เมื่อเรายอมรับความเป็นจริงของชีวิตโดยไม่ฝืน ไม่เร่งรีบ และไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งต่างๆ ก็จะดำเนินไปตามทางของมันเอง เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไปตามทางที่ถูกกำหนดไว้โดยธรรมชาติ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่ฝืนชีวิต แต่ปล่อยให้มันไหลไปตามจังหวะตามธรรมชาติ เราจะได้พบกับความสมดุลภายในจิตใจ และความสงบที่แท้จริง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและปราศจากความทุกข์ในระยะยาว 2. ไม่แข่งขัน ไม่โอ้อวด แต่กลับเปลี่ยนไปด้วยพลัง ในแนวคิดของเต๋า เราจะได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากชัยชนะที่เปล่งประกายภายนอก แต่กลับอยู่ที่ความเรียบง่ายและความสมดุลภายใน หลักปรัชญานี้สอนให้เราไม่แข่งขันไม่โอ้อวด แต่กลับเปี่ยมด้วยพลัง เมื่อเราไม่ยึดติดกับความต้องการชัยชนะ หรือแสดงความสำเร็จให้คนอื่นเห็น เราจะค้นพบความสุขที่เกิดจากการที่เรายอมรับตัวเองตามที่เราเป็น การแข่งขันและการโอ้อวด มักสร้างแรงกดดันและความเครียด เราอาจรู้สึกว่าความสำเร็จนั้นมีค่าเพียงเมื่อเราสามารถพิสูจน์ตัวเองเหนือกว่าคนอื่น แต่เต๋า ชี้แนะให้เราเข้าใจว่าการรู้จักพอคือกุญแจสำคัญสู่ความสุข เมื่อเราปล่อยวางความต้องการในการเปรียบเทียบและยึดติดกับผลลัพธ์ภายนอก เราจะพบว่าพลังที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากภายในจิตใจที่สงบและมั่นคง การดำรงชีวิตในแนวทางนี้ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของความเรียบง่ายในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่มุ่งเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ หรือการดำเนินชีวิตที่ไม่ต้องการยืนยันจากคนอื่น เราก็สัมผัสได้ถึงความเข้มแข็งที่มาจากความมั่นใจในตัวเอง และความสงบสุขที่มาจากการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ด้วยการไม่แข่งขัน ไม่โอ้อวด เราสามารถสร้างพลังภายในที่มั่นคงและมีความสุขที่แท้จริง เพราะความสุขที่ยั่งยืนไม่ใช่ผลจากการเปรียบเทียบกับผู้อื่น แต่เกิดจากการรู้จักพอ และการยอมรับในความเรียบง่ายของชีวิต 3. การกระทำที่ไร้การกระทำหรืออูเว่ยในปรัชญาเต๋าแนวคิดอูเว่ยหรือการกระทำที่ไร้การกระทำไม่ได้หมายความว่าการไม่ลงมือทำอะไรเลย แต่หมายถึงการลงมือทำในแบบที่เป็นไปตามธรรมชาติของสิ่งต่างๆ โดยไม่ฝืนหรือบังคับสิ่งที่ควรจะเป็น เมื่อเราปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามวิถีของมันเอง เราจะพบว่าการกระทำนั้นมีความสมดุลและประสิทธิภาพ โดยไม่ใช้ความพยายามหรือความเครียดจนเกินไป ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือธรรมชาติ เช่นต้นไม้ที่เติบโตตามจังหวะของมันเอง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ต้นไม้ก็จะเบ่งบานโดยไม่เร่งรีบหรือฝืนให้เป็นไปตามจังหวะที่เราเข้าใจ การเข้าใจแนวคิดนี้ในชีวิตประจำวันหมายความว่าเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือเร่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ปล่อยให้ธรรมชาติของเหตุการณ์ดำเนินไปตามธรรมชาติและผลลัพธ์ของมันเอง อูเหวยไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบหรือการไม่ลงมือทำอะไรเลย แต่เป็นการค้นพบวิธีการทำสิ่งต่างๆที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและจังหวะธรรมชาติของเรา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความต้องการควบคุมทุกสิ่ง เราจะรู้สึกถึงความสงบภายในจิตใจ และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างยืดหยุ่นและเป็นธรรมชาติ การนำหลักอูเว่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน อาจเริ่มจากการตั้งสติ ฟังเสียงภายใน และเข้าใจว่าบางเรื่องในชีวิตไม่จำเป็นต้องได้รับการควบคุมหรือเร่งรีบ เราเพียงแค่เปิดใจให้กับกระแสของชีวิต รู้จักปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วให้ทุกอย่างดำเนินไปตามเวลาของมันเอง ด้วยวิธีนี้เราจะพบว่าการลงมือทำอย่างเป็นธรรมชาติจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าเราพยายามควบคุมทุกอย่างอย่างไม่ยืดหยุ่น ดังนั้น การกระทำที่ไร้การกระทำคือการค้นหาความรู้สึกสงบและความสุขจากการยอมรับในความเป็นจริงของธรรมชาติ การลงมือทำในแบบที่เหมาะสมตามจังหวะของชีวิตโดยไม่ฝืนหรือเร่งรัด ซึ่งเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราปรับตัวได้ดีกับความเปลี่ยนแปลงและมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต 4. ความอ่อนโยนคือพลังที่แท้จริง ในปรัชญาเต๋าเราจะได้เรียนรู้ว่าความอ่อนโยนคือพลังที่แท้จริง ซึ่งสื่อถึงความสำคัญของการมีจิตใจที่อ่อนน้อมและยืดหยุ่นในทุกสถานการณ์ เปรียบเสมือนน้ำที่ดูอ่อนโยน แต่กลับมีความสามารถในการกัดเซาะหินได้ เมื่อเราปฏิบัติตนด้วยความอ่อนโยน เราจะพบว่าความแข็งกระด้างที่มักนำไปสู่การแตกหักหรือความเสี่ยงในการล้มเหลว สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เรามักพบกับสถานการณ์ที่ท้าทาย หรือความขัดแย้งต่างๆ หากเรามองในมุมมองของเต๋า การตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความอ่อนโยน ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ หรือหลีกเลี่ยงความยากลำบาก แต่หมายถึงการใช้ความยืดหยุ่นในการปรับตัวและแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ ด้วยการเปิดใจรับฟัง และมองเห็นความต้องการของตนเองรวมถึงผู้อื่นด้วย เราจะสามารถสร้างความเข้าใจและความร่วมมือที่ดีขึ้นได้ ความอ่อนโยนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่เป็นพลังที่ช่วยให้เราสามารถรับมือกับปัญหาและอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ความแข็งกระด้างอาจดูเหมือนจะเป็นการป้องกันตัวในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันกลับทำให้เราเกิดความขัดแย้งและความยากลำบากในใจได้ง่าย ผู้ที่รู้จักความอ่อนโยนจะเลือกที่จะปรับตัวและดำเนินไปอย่างราบรื่น ซึ่งนำมาซึ่งความสงบสุขและความสำเร็จในชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยแนวทางนี้เราเรียนรู้ว่าความอ่อนโยนไม่เพียงแต่ช่วยให้เราอยู่รอดในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความขัดแย้ง แต่ยังเป็นการสร้างพลังภายในที่มั่นคงที่ช่วยให้เราก้าวผ่านความท้าทายต่างๆ ด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อคุณพบความยากลำบากในชีวิต ลองนึกถึงคำสอนว่าน้ำอ่อนโยนแต่สามารถกัดเซาะหินที่แข็งได้ แล้วนำความอ่อนโยนและความยืดหยุ่นมาใช้กับทุกสถานการณ์ เพื่อที่คุณจะได้พบกับพลังอันแท้จริงที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณเอง 5. ความว่างเปล่าที่ล้ำค่าในปรัชญาเต๋า ความว่างเปล่าเป็นสิ่งล้ำค่า สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความว่างที่มองไม่เห็น แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิต เรามักให้ความสำคัญกับสิ่งที่ปรากฏหรือสิ่งที่จับต้องได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีอะไร นั้นกลับเป็นพื้นที่อันเปิดกว้าง ให้สิ่งดีๆเข้ามาได้ เช่นเดียวกับความว่างเปล่าในถ้วยทำให้มันมีประโยชน์ สามารถใส่สิ่งของบางอย่างได้ แต่ถ้าหากถ้วยนั้นเต็มไปด้วยน้ำหรือสิ่งอื่นๆ และไม่มีพื้นที่ว่าง มันก็ไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ความว่างเปล่าก็สามารถเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เมื่อเราไม่เต็มไปด้วยความคิดหรือความคาดหวังที่จำกัด เราก็จะมีพื้นที่สำหรับตัวเองในการเรียนรู้สัมผัสและคิดสิ่งใหม่ๆ สิ่งนี้ช่วยให้จิตใจของเราสงบและพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เพื่อนๆครับ ดังนั้นการเรียนรู้ให้เห็นคุณค่าของความว่างเปล่ามันสำคัญมากนะครับ มันจะทำให้เรารู้จักปล่อยวาง และเปิดใจรับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเราปล่อยให้จิตใจว่างเปล่า เราจะมีความสงบนิ่งที่มองไม่เห็นและเข้าใจสิ่งที่แท้จริงในชีวิตมากขึ้น ซึ่งเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตที่มีความสุขและมีสันติในทุกช่วงเวลา 6. ความเรียบง่ายนำมาซึ่งความสุข ในปรัชญาของเต๋า ความเรียบง่ายนำมาซึ่งความสุข สะท้อนให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่ซับซ้อน หรือการแสวงหาสิ่งของวัตถุ แต่กลับมาจากการกลับไปสู่พื้นฐานที่เรียบง่ายและธรรมดาของชีวิต เมื่อเราไม่หมกมุ่นอยู่กับความวุ่นวาย และสิ่งที่ไม่จำเป็น เราจะพบว่าความพอดีในแต่ละวันนั้นแฝงไว้ด้วยความลึกซึ้ง และความสุขที่แท้จริง การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายยังเป็นการเรียนรู้ที่จะพอเพียงกับสิ่งที่มีอยู่ โดยไม่ไล่ตามสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความสุขที่เปล่งประกายอยู่ภายนอก แต่กลับมองหาความสุขที่เกิดจากภายใน เมื่อเราได้สัมผัสความเรียบง่าย เราจะเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเกิดจากการมีความสมดุล และการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ช่วยให้จิตใจเราปลอดโปร่ง พร้อมเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มีคุณค่าและแท้จริงในทุกวัน เพื่อนๆครับ สุดท้ายแล้ว เมื่อเรายอมรับความเรียบง่าย และให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมาย เราจะค้นพบความสุขที่ยั่งยืน และไม่ได้มาจากความซับซ้อนของชีวิต แต่กลับมาจากความสงบภายใน และการมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่ชีวิตและธรรมชาติมอบให้เราในทุกๆวัน 7. ผู้รู้จริงไม่พูดมาก ผู้พูดมากไม่รู้จริง ในแนวคิดของเต๋าสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความเงียบและการฟัง เมื่อเราไม่จำเป็นต้องเติมเต็มทุกช่วงเวลาด้วยคำพูด บางครั้งความรู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้งนั้น สะท้อนออกมาจากความเงียบสงบภายในจิตใจของเราเอง การพูดมากอาจเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ว่างเปล่าภายใน หรือการพยายามแสดงความรู้ที่ยังไม่มั่นคง ในขณะที่ผู้ที่เข้าใจจริง มักเลือกที่จะเก็บความรู้ไว้ภายในและใช้การฟังเพื่อเข้าใจผู้อื่น และสถานการณ์รอบตัว การเงียบไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอะไรจะพูด แต่เป็นการให้ความสำคัญกับการรับรู้ และการเรียนรู้จากประสบการณ์ในชีวิตจริง เมื่อเราเลือกที่จะฟังมากกว่าพูด เราจะเปิดโอกาสให้ความคิดและความรู้ที่แท้จริง เข้ามาเติมเต็มจิตใจ ความเงียบจึงเป็นเครื่องหมายของปัญญาที่แท้จริง เพราะมันช่วยให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้งโดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมายเกินไป การนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หมายถึงการให้ความสำคัญกับการฟัง ทั้งตัวเองและผู้อื่น ให้เวลากับความคิดภายในอย่างสงบ และหลีกเลี่ยงการพูดที่ไม่จำเป็น เพื่อที่เราจะได้ปล่อยให้ปัญญาและความเข้าใจที่แท้จริง ค่อยๆเจริญเติบโตตามธรรมชาติของมันเอง 8. ยิ่งยึดติดยิ่งทุกข์ ในปรัชญาของเต๋าเราจะได้เรียนรู้ว่ายิ่งยึดติดยิ่งทุกข์ หมายความว่าเมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว รวมถึงการยึดติดกับภาพลักษณ์ของตัวเองนั้น เราจะถูกผูกมัดด้วยความทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวัง และความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรายึดติดกับผลลัพธ์หรือความรู้สึกที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิต เราอาจจะหลงลืมที่จะรับรู้และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน การปล่อยวางความยึดติดจึงเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสกับความเบาสบายและความสงบที่แท้จริง เพราะเมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับผลลัพธ์หรือความสำเร็จในแบบที่เราตั้งไว้ ความทุกข์ก็จะลดลงตามไปด้วย การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลย แต่หมายถึงการรู้จักรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างยืดหยุ่น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ จิตใจของเราจะเปิดกว้าง รับสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้น และไม่ถูกจำกัดด้วยความคาดหวังที่เข้มงวด การปล่อยวางช่วยให้เรามองเห็นความเป็นจริงในทุกสถานการณ์ และรับมือกับความท้าทายได้อย่างสงบ และมีความสุขในทุกย่างก้าว ดังนั้น เมื่อคุณพบว่าตัวเองยึดติดกับบางสิ่งจนเกิดความทุกข์ ลองหันมาสังเกตและถามตัวเองว่าสิ่งนี้มีความสำคัญกับฉันจริงหรือเปล่า การฝึกปล่อยวางความยึดติดในแต่ละวันจะช่วยให้ชีวิตของคุณเบาสบายลง และนำมาซึ่งความสุขและความสมดุลในแบบที่แท้จริงของวิถีแห่งเต๋า 9. ความสมบูรณ์มาจากความไม่สมบูรณ์ ในแนวคิดของเต๋า ความสมบูรณ์มาจากความไม่สมบูรณ์ สะท้อนให้เราเห็นว่าความไม่สมบูรณ์ หรือบกพร่องที่ปรากฏภายนอกนั้น อาจซ่อนเร้นไปด้วยคุณค่าและความหมายที่ลึกซึ้ง บ่อยครั้งที่เรามองเห็นความสมบูรณ์เพียงภายนอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ดูเหมือนบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์นั้น อาจเป็นเส้นทางให้เราเข้าถึงความรู้และความเข้าใจที่แท้จริงในชีวิต คำกล่าวที่ว่าคนขาพิการอาจมีปัญญาล้ำเลิศ คนยากไร้กลับเข้าใจชีวิตยิ่งกว่าผู้มั่งคั่ง ย้ำเตือนให้เราเห็นว่าความล้มเหลวหรือความขาดแคลนบางอย่าง ไม่ได้หมายความว่าชีวิตนั้นด้อยค่า แต่กลับกลายเป็นแหล่งของการเรียนรู้และการเติบโต เมื่อเราเผชิญกับข้อจำกัดหรือความไม่สมบูรณ์ เรามักมีแนวคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาและเข้าใจโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป การไม่ตัดสินสิ่งต่างๆ เพียงแค่รูปลักษณ์จากภายนอกยังเปิดโอกาสให้เราเห็นคุณค่าในความหลากหลายและความแตกต่างในตัวเราและผู้อื่น เพราะในแต่ละความไม่สมบูรณ์นั้นมักมีบทเรียนอันมีค่ารอยต่อของความเป็นมนุษย์ที่แฝงไปด้วยประสบการณ์และความรู้ที่ลึกซึ้ง ด้วยแนวคิดนี้เราควรยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของตัวเองและผู้อื่น เพราะมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในแต่ละข้อบกพร่อง เมื่อเราสามารถเปลี่ยนมุมมองในการมองโลกจากการไล่ตามความสมบูรณ์แบบสู่การยอมรับความแตกต่าง เราจะได้พบว่าความสมบูรณ์ที่แท้จริงนั้นเกิดจากการเรียนรู้และเติบโตผ่านประสบการณ์ชีวิตที่มีทั้งสุขและทุกข์อยู่ควบคู่กันไป ดังนั้นความสมบูรณ์จึงไม่ใช่เรื่องความไร้ที่ติ แต่เป็นการรับรู้และเข้าใจในความหลากหลายของชีวิต ซึ่งความไม่สมบูรณ์นั้นเอง เราจะค้นพบความลึกซึ้งความหมายและคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน 10. เต๋าคือความว่างแต่เป็นทุกสิ่ง ในปรัชญาของเต๋า แนวคิดนี้นั้นชี้ให้เห็นถึงความลึกซึ้งและความหมายที่แฝงอยู่ในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยเต๋าไม่ได้เป็นเพียงความว่างเปล่าไร้ค่า แต่กลับเป็นรากฐานที่สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ลองนึกถึงท้องฟ้าและดิน ท้องฟ้าแม้ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในรูปแบบของกายภาพ แต่เป็นประตูสู่ความเป็นไปได้และอิสรภาพของจักรวาล ในทำนองเดียวกัน ดินที่เราเดินอยู่ แม้จะไม่เปล่งประกายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า แต่ก็เป็นรากฐานที่ให้ชีวิตและการเจริญเติบโตแก่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด เปรียบเสมือนลมหายใจที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงและจำเป็นต่อชีวิต เต๋านั้นเปรียบเสมือนลมหายใจของโลก มันคือพลังที่ไหลเวียนอยู่ในทุกซอกทุกมุมของธรรมชาติ แม้ว่าเราไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ แต่การดำรงอยู่ของเต๋านั้นมีความสำคัญและเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งในชีวิต แนวคิดนี้ยังเตือนใจเราให้เห็นคุณค่าของความว่างเปล่า ที่อาจถูกมองข้ามในชีวิตประจำวัน เรามักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่จับต้องได้และมองเห็นได้ชัดเจน แต่บางครั้งความว่างเปล่า หรือพื้นที่ว่างในใจและในชีวิตนั้น กลับเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ได้รับประสบการณ์ใหม่ และเข้าใจความลึกซึ้งของชีวิตมากขึ้น ดังนั้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรู้จักและยอมรับความว่างเปล่า เราจะเห็นว่าความว่างเปล่านั้นแฝงไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เต๋าด้วยความเป็นจริง เป็นทั้งความว่างและทุกสิ่ง เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความหลากหลาย และความมีชีวิตชีวาของโลกใบนี้ทำให้เราเข้าใจว่าความหมายที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มองเห็นเพียงอย่างเดียว แต่รวมไปถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความว่างเปล่านั้นด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เพื่อนๆครับ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะไหลไปตามกระแสของชีวิต แทนที่จะฝืน เราก็ค้นพบว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ต้องบังคับควบคุม แต่เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยให้มันดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ หรือเป็นแบบเต่านั่นเอง เต่าไร้เสียง แต่ได้ยินในความเงียบ เต่าไร้รูป แต่ปรากฏในทุกสรรพสิ่ง เมื่อเราไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่ยึดติด ชีวิตก็ไหลลื่นดังสายน้ำ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปล่อยวางเปิดใจ และดำเนินไปตามทางของเต๋า แล้วพบกันใหม่เมื่อสายลมพัดพาเรามาพบกันอีกครั้ง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตายสวัสดี